ครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภสุขคนเนาะ กลับมาพ้อกันนะครับ กับ วันอาทิตย์นะครับช่วงเย็นๆนะ อากาศก็ หนาวๆนะครับบ่หนาวปานใดนะครับเย็นๆบ่ถึงกับหนาวนะครับ แล้วก็พี่น้องนะครับที่อยู่ทางสมุทรสาครกับโควิดนะครับได้ออกระบาดอีกแล้วเนาะก็เป็นห่วง นะครับรายงานตัวด้วยนะครับพี่น้องที่อยู่ทางสมุทรสาครนะครับเป็นอย่างไรเนาะ กลับมาพ้อกันนะครับเมื่อนี้เอาเด่นบนนะมาฝากนะครับเป็นเด่นบนหรือว่าเป็นเลขตาราง แต่กี้ผมจะเฮ็ดเลขตารางให้นะครับ ถ้าเลขตารางบางคนก็เอาตารางแบบใดก็คือสมัยแต่ก่อนที่ผมเฮ็ด ตัวเลขนะครับ ก็ที่เอาไปเทียบกับ ไทยรัฐเดลินิวส์บางกอกทูเดย์นะจะเป็นเลขตาราง ตารางประจำวันนะนะของไทยรัฐเดลินิวส์บางกอกทูเดย์ ก็สิมีเลขเด่นอยู่ บางบางเจ้าก็สิมีอยู่หกตัวเจ็ดตัวบางเจ้าก็มีห้าตัวสี่ตัว นี่ผมจะมาสอนนะครับมาบอกวิธีทำเลขตารางนะครับ เลขตารางบ่บ่ต้องใส่ของผมบ่ได้ใส่กำลังวันนะครับผมใส่อ่านี่นะครับ กับยังคงเป็นหลักแสนบวกหลักหมื่นเหมือนเดิมนะครับใจหลักแสนบวกหลักหมื่นที่ปากกาสีแดงขีดไว้นะครับ แสนบวกหมื่นนะครับก็คือเก้าบวกเก้านะ เก้าบวกเก้า เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปดได้เลขแปดนะแปดก็เพิ่มไปหนึ่งก็เป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดได้แปดเก้าหนึ่งนะครับเป็นแถวแรก แถวสองให้บวกห้าคงที่ทุกตัวนะครับ หรือว่าเป็นเลขตัวแทนหรือว่าให้บวกห้าคงที่ทุกตัว ได้แปดกับสามนะครับแปดบวกห้าเป็นสิบสาม เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ หนึ่งบวกห้าเท่ากับหกนะครับ เอาก็ไปจับเป็นเลขตารางนะ ทำเป็นเอ่อเป็นเลขตารางเป็นเลขเด่นนะนะมันก็จะเป็นช่องแบบนี้มันบอกเขาก็ใส่ตัวเลขเข้าไปนะครับเป็นแปด เก้า หนึ่งหก สามนะก็จะได้เป็นเลขเด่นอย่างสี่นะครับเด่นก็คือแปด เก้า หนึ่ง หก สาม อ่าโมเมนต์เป็นสี่แม้ตัวหนึ่งโมเมนต์เป็นสามนะครับเป็นสี่ ถ้าเป็นเลขตารางนะครับผมจะเขียนว่าเป็นหวยสูตรทำมือนะไปเทียบกับไทยรัฐเดลินิวส์บางกอกทูเดย์อะไรก็ว่าไปนะครับ อ่าเราได้เลขเด่นอยู่หกตัวนะครับเป็นเด่นบนเด่นบนเด่นล่างอันนี้มาได้บนทั้งบนทั้งล่างนะครับเพราะว่าเป็นเลขเด่น อ่าเป็นเลขตาราง งวดต่อไปนะครับสอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด สาม มันก็จะเข้าที่เลขแปดกับเลขสาม นะ ต่อไปนะครับเหมือนเดิมหมื่นบวกพันก็ได้สี่บวกสี่นะครับสี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดก็เพิ่มหนึ่งเป็นเก้า เก้าเพิ่มสองเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่งนะบวกห้าคงที่ทีนี้เอาพวกนี้บวกห้านะครับ แปดบวกห้าเท่ากับสิบสามได้เลขสาม เก้าบวกห้าเท่ากับสิบสี่ได้เลขสี่ หนึ่งบวกห้าเท่ากับหก ได้เลขตัวเดิมนะครับเพราะว่าบวกกันแล้วมันได้เลขแปดนะ แปด เก้า หนึ่ง สาม สี่ หกนะครับเป็นตัวเด่น ถึงงวดต่อไปออกแปด สาม เจ็ด แปด เก้า สามนะครับเข้าทั้งสามตัวก็คือ แปด เก้า สาม ครับ ข้างล่างออกห้า เก้านะวันนี้ข้างล่างไม่เข้านะครับ ต่อไปเหมือนเดิมนะครับแสนบวกหมื่น สามบวกเจ็ดนะครับสามบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ ศูนย์แล้วก็เพิ่มไปหนึ่ง หนึ่งบวกสองเท่ากับสามนะครับเป็นศูนย์ หนึ่ง สามคือตัวแรกเด่นสามตัวแรกนะครับ ทีนี้ศูนย์บวกห้าได้ห้า หนึ่งบวกห้าได้หก สามบวกห้าเท่ากับแปดก็เด่นทั้งหมดหกตัวมันจะเป็นอยู่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก สาม แปดก็คือเลขตัวแทนของมันนะครับ ถ้าไปตีเป็นตารางก็ทำเป็นตารางขึ้นมานะครับทำตารางขึ้นมาอย่างนี้ นะครับปึ๊บปึ๊บแล้วเราก็ใส่ตัวเลขไป ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก นะสาม แล้วก็แปดนะครับ งวดต่อไปออก สอง แปด หก ศูนย์ ห้า หนึ่งนะครับเข้าที่สามตัวอีกเป็นศูนย์ ห้า หนึ่งนะครับ ศูนย์ ห้า หนึ่งข้างล่างออกสาม แปดนะวัดที่ว่าออกศูนย์ ห้า หนึ่งข้างล่างออกสาม แปด อันนี้ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะข้างบนออกศูนย์ ห้า หนึ่งข้างล่างออกสาม แปด ต่อไปนะครับ สอง แปด หก ศูนย์ ห้า หนึ่งหมื่นบวกพัน หมื่นบวกพันหมายความว่าแปดบวกหกนะที่ผมเอาปากกาแดงขีดไว้นะครับ แปดบวกหกนะครับนี่แปดบวกหกเท่ากับสิบสี่นะสี่เพิ่มหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ดนะครับชุดแรกก็คือสี่ ห้า เจ็ด อ่าบวกทีนี้เอาตัวของมันบวกห้าคงที่นะครับสี่บวกห้าเท่ากับเก้า ห้าบวกห้าเท่ากับศูนย์ เจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสองได้เลขสองนะครับ จะได้สี่ เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด สอง คือตัวเด่นนะครับ งวดต่อไปออกห้า ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ สี่ ข้างล่างออกสี่ ศูนย์นะครับ ออกหาม มันออกหามเป็นสี่ศูนย์สี่ นะข้างล่างก็ออกสี่ศูนย์ก็ถือว่าเข้าบนเข้าล่างนะครับ วันนี้นะ ต่อไปห้าศูนย์หก สี่ศูนย์สี่ ใช้หลักหมื่นบวกหลักพันนะครับศูนย์บวกหกนะศูนย์บวกหกเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้าได้หกเจ็ดเก้าคือเด่นตัวแรกนะครับเอาไปบวกห้าคงที่นะครับ ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด เจ็ด บวกห้าเท่ากับสิบสอง เก้า บวกห้าเท่ากับสิบสี่ได้ หกหนึ่งเจ็ดสองเก้าสี่นะครับ งวดต่อไปออกเก้าเจ็ดสองหกหกหนึ่งข้างล่างออกสี่หกนะครับ ข้างบนเข้าที่หกหกหนึ่งนะ นะครับเข้าที่หกหกหนึ่งข้างล่างออกหกสี่นะครับ ก็เข้าทั้งสองเอ่อเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับเป็นสองงวดติดนะ ต่อไปนะครับ เก้าเจ็ดสองหกหกหนึ่งเนาะ เอาเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้านะครับเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าเพิ่มไปหนึ่งก็เป็นสิบ สิบเพิ่มสองเท่ากับสองนะครับเป็นเก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์สองเป็นเลขตัวแทนก็เก้าบวกห้าเท่ากับสี่ ศูนย์ บวกห้าเท่ากับห้า สองบวกห้าเท่ากับเจ็ดนะครับเก้าสี่ศูนย์ห้าสองเจ็ด เรื่องงวดต่อไปนะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่ ออกเบิ้ลนะครับเป็นเลขเบิ้ลก็ยังเข้าที่เก้าสี่นะครับ ถ้าเบิ้ลมันจะเข้าแค่สองตัวเนาะเพราะมันบ่มีตัวเบิ้ล บ่มีตัวอ่าเบิ้ลให้ให้อีกตัวหนึ่งนะครับมันก็เลยเป็นที่เก้าเก้าสี่ข้างล่างออกแปดสี่นะ อันนี้งวดนี้ข้างล่างบวกเข้านะครับ อ่าทีนี้งวดเก้าเก้าสี่นะ หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่นะครับศูนย์บวกศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์นะครับ ตัวแรกได้ศูนย์ ศูนย์เพิ่มหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสองเท่ากับสามได้ศูนย์หนึ่งสาม เลขตัวแทนของมันนะศูนย์บวกห้าได้ห้า หนึ่งบวกห้าเท่ากับหก สามบวกห้าเท่ากับแปดนะ ได้ศูนย์ห้าหนึ่งหกสามแปดนะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาบางหันสดๆร้อนๆนะครับ สองศูนย์หนึ่งสามศูนย์สาม เข้าที่เลขศูนย์ กับเลขสามนะครับ ข้างล่างไม่เข้านะครับเพราะว่ามันมีแต่ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดไปไอ้ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์แปดไป อ่ะทีนี้ครับ มาดูนะครับของงวดที่จะถึงว่าเขาจะได้เลขตัวใดเป็นตัวเด่นนะครับศูนย์บวกหนึ่ง ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งนะครับ ก็ได้เลขหนึ่ง หนึ่งเพิ่มไปอีกหนึ่งเท่ากับสอง สอง บวกสองเท่ากับสี่นะครับได้หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง สี่คือตัวแรกนะครับเป็นเลขตัวแทนถ้าเลขตัวแทนก็ หนึ่งบวกห้าเท่ากับหกนะครับ สองบวกห้าเท่ากับเจ็ด สี่บวกห้าเท่ากับเก้านะครับคือตัวเด่นของงวด ที่จะถึงงวดวันที่ สามสิบนะครับ หวยออกเร็วนะออกก่อนปีใหม่ก็คือวันที่สามสิบ ธันวาคมนะครับ หกสามเป็นงวดส่งท้ายปีเฮ้านะครับ สามสิบธันวาคมหกสาม หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ดนะครับซึ่งก็ถือว่าเข้าทาง เข้าทาง หวยสามตัวนะครับที่ผมให้ไป มันจะมีอยู่ในนี้แหละมีเจ็ดน่าจะเป็นเจ็ดสองเจ็ดสี่มั้งหรือหกสองหกสี่อะไรก็ว่าไปนะครับ ถ้าพี่น้องติดตามอยู่ก็จะจะรู้ นะ ที่ผมลงให้ไป เป็นสามตัวบนตรงอ่ะนะ เดี๋ยวผมหาก่อนมันอยู่อยู่เล่มไหนไม่รู้ อืม น่าจะอยู่เล่มนี้แล้วมั้งเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน อันนี้เป็นแต้ม อ๋อน่าจะอยู่อีกเล่มสร้างมั้งนะครับ ขี้เกียจหา นะก็เอาตามนี้นะครับเป็นของวันที่ สามสิบธันวาคมนะเด่นเด่นบนล่างนะครับ หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด เก้านะครับต้องติดให้เห็น นะครับสองถึงสามตัวนะเพราะว่าสามตัวตรงมันก็เคยเข้า นะครับ พี่น้องลองไปย้อนทำเองก็ได้นะครับย้อนไปหลังย้อนหลังไปเยอะๆแต่ผมไม่มีเวลานะครับ แต่ย้อนเยอะมันก็เสียเวลา นะผมย้อนให้ดูแค่จักงวดละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดงวดเจ็ดงวดแปดงวดนะครับพี่น้องไปย้อนทำเองดูก็ได้นะครับ งวดแรกเข้าที่สองตัวงวดสาม งวดที่สองนี่เข้า แปดเก้าสาม เข้าสามตัวตรงนะครับ แล้วก็งวดอ่านี้ก็เข้าศูนย์ห้าหนึ่ง ตรง แถมข้างล่างสามแปดให้นะครับ แล้วก็งวดนี้มันออกหามนะครับออกสี่ศูนย์สี่มันก็เข้าที่สี่ศูนย์เรียกล่างก็ออกศูนย์บนก็ออก บนออกสี่ศูนย์สี่ ล่างออกสี่ศูนย์นะก็เขาถือว่าเขาบนเขาล่าง แล้วงวดนี้ก็เบิ้ลอีกนะครับมันเป็นหกหกหนึ่งนะมันก็เลยได้เข้าแค่สองตัวนะครับ ก็เบิ้ลมาอีกก็คือเก้าเก้าสี่ก็เข้าแค่สองตัว มาหามอีกมันก็เลยเข้าแค่ศูนย์สามนะครับ ประมาณนั้น ถ้าถ้าเกิดไม่เบิ้ลไม่หามนะครับ มีโอกาสสามตัวอยู่ในนี้นะครับสามตัวบนตรง นะ หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสี่อะไรก็ว่าไปนะครับหนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสี่นะ เอาแบบงามๆแน่หรือว่าสอง สองเจ็ดสี่บอกหรือว่าสี่เจ็ดสองยังคอยไปหาวิธีเต็งโต๊ดเอานะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้เดี๋ยว ต่อไป จะเอาเอาอะไรอ่ะ เด่นบนลงไปแล้วเนาะสามตัวบนลงไป เดี๋ยวเบิ่งก่อนคลิปหน้าที่หายังเข้ามาให้พี่น้องเบิ่งอีกนะ <laughs> หาแนวมาตัวต่อ โอเคนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ